10 อันดับล้อ Racing 6 รูจากแบรนด์ PP Super Wheel ครับ อันดับที่ 10 ฮะ Cosmis Feta Sport SFR ฮะ หน้า 9 ครึ่ง off 25 หลัง 10 ครึ่ง off 32 ฮะ จะบอกเลยว่าล้อโมเดลนี้นะ โอ้โห 6 ก้านฮะ ทรงเรียว custom สามารถสั่งจองได้นะฮะ เป็น made to order นี่ใส่ในรถแข่งด้วย โอ้โห อย่างหล่อเลยทีเดียวฮะ อันดับที่ 9 ตามติดมาด้วยครับ Cosmis Feta Sport VIP ก้านชนขอบฮะ 9 ครึ่ง off 25 ครับ 5รู114.3 แล้วก็6รู139.7 ครับ ล้อเป็นสไตล์ก้านชนขอบฮะสีข้างๆสะใจสวยงาม สามารถ made to order ได้ Power Purple สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ อันดับที่ 8 ครับ Cosmis RG SR ครับตัวนี้บอกได้เลยว่าจุดเด่นคือใส่เบรกใหญ่ได้นะครับ สามารถใส่กับรถกระบะตัวเตี้ย กระบะตัวสูงไปจนถึงสไตล์ PPV เบรก 200 380 ใส่ได้เลย Offset 15 ครับ แล้วก็มี Offset 35 ด้วย จะบอกว่าล้อโมเดลนี้เป็นล้อ Enertech Performing ล้อมีน้ำหนักที่เบาโครงสร้างมีความแข็งแรงสูง อันดับที่ 7 ครับ Adva Sport ครับ RTX ครับเป็นล้อสไตล์ 9 ครึ่ง 10 ครึ่งฮะ หน้า Offset 12 หลัง Offset 15 มีตั้งแต่แบบเป็นสีแบบ Custom Color Crystal Red หรือว่าให้มันสวยที่สุดคือ Mirror Gold ฮะสำหรับ RTX ฮะสามารถใส่กระบะตัวที่ Isuzu D-Max Ford Ranger หรือว่าจะเป็น Colorado ฮะ Rocco Prerunner Fortuner โอ้โห Everest ใส่สวยเลยทีเดียว มาที่อันดับที่ 6 ครับ Cosmis XT 005 RS ตัวนี้เบรกใหญ่ 380 เบรก Cayenne ยัดกับล้อตัวนี้ได้เลยนะครับ 18 8 ครึ่งฮะ Offset อยู่ที่บวก 15 PCD คือ 6 รู แล้วก็ยังเจาะเป็น 5 รูด้วยนะครับ 6 รูนี่แน่นอนว่ากระบะตัวเตี้ยใส่สวย Isuzu D-Max นะฮะ แล้วก็ตัวกระบะตัวสูงฮะ Rocco Prerunner Ford Ranger Raptor Fortuner นี่โห Mu X นี่ใส่สวยมากเลยนะ Fortuner Everest Pajero อันดับที่ 5 ตามติดมาด้วยครับ XT 006 RS ฮะเป็นล้อสไตล์ 6 ก้านฮะ PCD คือ 6 รู แล้วก็เจาะ 5 รูด้วย ใส่ได้หมดนะฮะสำหรับกระบะตัวเตี้ยแล้วก็เป็นสไตล์กระบะตัวสูง รถแข่งนี่ใช้มาแล้วนะครับบอกว่าโครงสร้างแข็งแรงมากนักแข่งย้ำว่าสุดยอดจริงๆ ใส่ล้อตัวนี้ไม่ผิดหวังฮะ แล้วก็ยังสามารถ custom color ได้หลากหลายสีนะครับ Power Silver Black สี Lime Green สี Crystal Red ครับ โอ้โห สี Gun Grey นี่สวยมาก อันดับที่ 4 ฮะ โอ้โห มาแล้วครับ XT 206 RR ตัวนี้เป็น Gen 3 นะครับ โอ้โห หล่อจริงฮะล้อเป็น Pro Cutting ฮะ เทคโนโลยีจากอิตาลีครับ 6 รูเนี่ย บอกได้เลยว่าดำขอบเงาสวย ดำด้าน ดำเงา black gloss อย่างเท่ฮะท่านผู้ชมครับ ใส่กับรถเนี่ย บอกได้เลยว่า balance weight ดีวิ่งความเร็วสูงนิ่ง นี่คืออันดับที่ 4 ฮะ สเปคมีตั้งแต่ 18 8 ครึ่งฮะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 แล้วก็ 18 9 นี้ฮะ ออฟเซ็ตอยู่ที่บวก 28 นะครับ ใส่ได้กับกระบะทั้งตัวเตี้ยกระบะตัวสูงจนไปถึงสไตล์ PPV Fortuner Mu X Pajero Everest มาที่อันดับที่ 3 ฮะ XT006RR Gen 3 ล้อเป็น Flow Cutting จากอิตาลีครับ balance weight ดี ขอบล้อริมล้อแข็งแรงมาก วิ่งความเร็วสูงนิ่งฮะตัวนี้ฮะ 18 9 นิ้วฮะ off 28 ฮะ 6 รู โอ้โห แน่นอนครับ ใส่กระบะตัวเตี้ยสวยมาก ไม่ยื่นไม่ล้นฮะเรบอกได้เลยว่ากระบะตัวสูงก็ใส่ดีฮะ ใส่ยางหนาขึ้นมา1 2 5 18 XT006RR Gen 3 จะบอกว่าพัฒนามาจาก XT006R ครับ อันดับที่ 2 ฮะ นี่คือ Type R Revolution ฮะ เป็นล้อที่ฮอตฮิตขายดีสุดๆ มาตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันครับ เป็นล้อที่มีการพัฒนามาเป็นใส่กับรถตู้ได้ครับ 88 ครึ่ง off 38 ฮะ ใส่กับรถตู้ 6 รู แล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้เขาเรียกว่า S10 Tech ฮะ เราทำมาตั้งแต่ 18 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง แล้วก็ 18 8 ครึ่ง สามารถใส่กับรถได้ทุกรุ่น แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเตี้ยสวยกระบะตัวสูงก็ดี PPV ก็เด่น อยากได้สเปคแบบเป็นสไตล์ custom ก็สามารถสั่ง MS to order ได้จาก PP s w i l เลยครับ มาที่อันดับที่ 1 ฮะ โอ้โห นี่คือ RG06SN ฮะ เป็นล้อโมเดลใหม่ล่าสุดฮะ ที่ PP s w i l ขอนำเสนอครับสำหรับสาย racing ที่ไม่ต้องการยื่นล้นนะทุกผู้ชมฮะ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี Flow Cutting จากอิตาลีล้อเป็นการเดินกัดแบบ 2 แกน เพราะฉะนั้นให้balance weight ของตัวน้ำหนักตัวล้อเนี่ยดีมาก วิ่งความเร็วสูงดี และก็สามารถใส่กับรถกระบะได้ทุก segment ไม่ว่าจะเป็นกระบะตัวเตี้ย Isuzu D-Max ใส่ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ Ford Ranger Colorado หรือจะเป็นตัวกระบะตัวสูง Rocco Prerunner หรือจะเป็น Highlander Fortuner ใส่สวย Everest Pajero ใส่ดีครับ ใครสนใจจะบอกว่า RG06SN รอทุกท่านอยู่กับ dealer ของเราทั่วประเทศขอบ 18 แบบนี้นี่คือชนะเลิศอันดับหนึ่งฮะ แน่นอนครับ RG06SN 10 อันดับล้อฮอตฮิตสุดยอดคุณภาพจาก PP Super Wheel ฮะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อครับ dealer ของเราทั่วประเทศครับ